นี่เดี๋ยวผมจะเอาวิธีการใส่รูปภาพเข้าไปในแปลงที่ดินมาให้นะครับ ให้ขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับ วิธีการก็คือให้เราไปที่ parcel นะครับ แล้วคลิกที่รูปดินสอนะครับ เพื่อเปิดการแก้ไขนะครับ แล้วมาที่ attribute นะครับ แล้วมาที่การเพิ่ม field นะครับ new field แบบนี้นะครับ ผมจะใส่เป็น photo นะครับ ตัวนี้นะครับชนิดให้เป็นตัวอักษรนะครับ range ใส่ไปสัก สองห้าห้า ก็ได้นะครับคลิกโอเค กดบันทึกนะครับ แล้วก็ปิดออกไปนะครับ ทีนี้ให้เรามาเลือกอคลิกขวา property ที่ชั้นข้อมูล parcel นะครับอ่านะครับมาที่ field ตัวนี้นะครับเลือก photo นะครับ เปลี่ยนจาก text นะครับ เปลี่ยนจาก text edit เป็น photo นะครับ ขนาดกว้างยาวนะครับผมจะใส่ไปสักหนึ่งพันนะครับเอารูปใหญ่ๆหน่อยนะครับ คลิกโอเคนะครับ apply แล้วก็โอเคนะครับ ให้เราคลิกที่ identify นะครับ คลิกแปลงที่ต้องการนำรูปภาพเข้านะครับ เลื่อนลงมาข้างล่าง photo ตรงนี้นะครับ มันจะมีช่องที่ให้ browse รูปมานะครับ ให้คลิกไปที่ช่องนะครับ แล้วก็ไปหารูปภาพนะครับ ที่เราต้องการจะเอามาใส่นะครับประมาณนี้ครับเนี่ยก็จะคลิกโอเคนะทึกนะครับ พอจะดูแต่ละทีก็ให้คลิก identify นะครับ คลิกขึ้นมาครับ เลื่อนลงมาเราก็จะเห็นรูปภาพที่อยู่ในแปลงที่ดินแปลงนั้นนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับผม ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ